ไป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 
ผู้หญิงสวยตรงไหน ใครรู้บ้าง สวรรค์สร้างมาให้ ทุกสิ่งสม มองตรงไหน เพลินตา ล้วนน่าชม แม่หน้าคม สวยคล้ายไม่ไกลกัน พิบปาก คิ้วคาง สิ้น หอมประทินประทุมคู่ ดูเฉิดชัน มองตรงไหนเพลินตา สารพัน งามใจนั้นเกินกว่า ถ้ายิ่งมี
ไปค่ะ
สำหรับคืนนี้ พระเอกศรรามของเรารับบทเป็นเจ้ากล้า
เอานะ ลำแบบน้าแบงค์อะ
ลูกของคุณไก่กับแม่พิกุล เหตุการณ์จะเป็นไปอย่างไรนะครับ เป็นศิลปินก็ต้องมีศิลปะไม่ว่าจะเป็นการร้อง หรือว่าการรำนะครับ ติดตามรับชมการแสดงกันต่อ คืนวันพรุ่งนี้นะครับพี่น้องมีโอกาสนะครับ แสดงอยู่ที่วัดธรรมกิริยานะครับ ตำบลข้าวงามอำเภอวังน้อยอยุธยา ไม่ไกลจากบ้านดาวร้ายน้องแชมป์นะครับ จากอยุธยาไปก็น่าจะไม่เกิน 20 โลครับพี่น้อง มีโอกาสก็ติดตามเป็นกำลังใจกันนะครับ และสำหรับฉากต่อไปครับพี่น้อง